Blox fruit วันนี้ผมมารีวิว Dragon Heart นะเป็นหอกมังกรนะ ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วแหละ แต่ครั้งนี้ผมจะทำให้มันดีขึ้นนะ ปรับปรุงใหม่นิดนึงนะครับผมก็มารีวิวกันเลย เอ๊ะแต่ก็จะไม่รู้ผมขอขอหน้าจอสองทีนะ แล้วก็ช่วยกดติดตามผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเค ไป การโจมตีปกติ ครั้งที่สี่เป็นการพุ่งปะเดี๋ยวนะ เหมือนจะเป็นครั้งที่สามครั้งที่สี่นี่แหละฮะ skill Z Dragonic Bliss นะเป็นบีที่มันน่าจะเป็นการพุ่งปะทำไมผมนึกถึง skill ใน ดาบพิฆาตอสูรไอ ปานเพลิงหรือปานตะวันสักอย่าง แล้วก็ skill X ฮะ Infernal Catastrophe อะไรสักอย่างอ่านตาม Google นะ อ่านไม่ออกหรอกจริงๆอ่ะอ่านตาม Google อืม ก็ประมาณนั้นนะสำหรับดาบนี้นะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ